มาอยู่กันในช่อง Dino Gamer อยู่กันในเกม Create of Sonaria นะครับผมวันนี้เรามาฟาร์มเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวปีกหาย มีตัวฟาร์มตัวใหม่ ตัวแบบ น่าจะฟาร์มดีมากๆตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็นทั้งสัตว์ปีก มองเห็นเลือดได้ เนี่ย มีลมหายใจอีกต่างหาก แถม มี skill นะครับ ป้องกันพิษ 40% เลือดอยู่ที่ 2,800 damage อยู่ที่ 180 มี stamina อยู่ที่ 100 ใช้เวลาในการเจริญเติบโตครึ่งชั่วโมงบวกกับอีก 2 นาที เท่ากับว่าถ้าเกิดอายุ 200 เนี่ย ก็จะประมาณชั่วโมง 4 นาทีเนาะ การเดินอยู่ที่ 27 วิ่งอยู่ที่ 38 ส่วนบินจะอยู่ที่ 41 เนาะ มาครับผมมา ซึ่งลมหายใจหรือการพ่นเนี่ย เขาจะพ่นเป็นพิษนะ ไม่ใช่พิษดิพ่นเป็นกรดนะครับ ไม่มีสล็อตที่ใช้งานอยู่ เอ๊ะ ไม่มีสล็อตที่ใช้งานอยู่เหรอ แปลกๆนะ ต้องเป็นสัตว์ปีกเนาะ คุณไม่มีสล็อตที่ใช้ อือฮึ แล้วก็ ลองลบตัวทิ้งไป ลบสล็อตสิ่งมีชีวิตใช่ เราลบไปแล้ว ตัวนี้มา ตัวนี้ เอ้ย กดไม่ติด แม่ ช่วงแรกทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้ ฮัลโหล ปีกตัวนี้ มาได้แล้ว น่าจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะบั๊กนะ ไม่ต้องแต่งสีอะไรเพราะมันเป็นแนวธีมกรด ธีมกรดมันพ่นเป็นกรดเลยต้องเป็นสีเขียวนี่แหละ เกิดที่หิมะ ไม่ใช่หิมะ เกิดที่ Flower Cove ครับ แม่เกิดมาอย่างนี้ ก็ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเลย แล้วก็ล่วง ว่าแล้ว ขึ้นไปข้างบน เลือดได้ครับ แต่ว่า ก่อนอื่นเลย มาฟรี สร้างไม่ได้ หยิบมาบางส่วนก่อนแล้วกัน ขึ้น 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 แล้วก็ลงตรงนี้ กินเพื่อให้ได้ buff โตไว โอเค ได้ buff โตไวมาแล้ว หลังจากนั้นก็นอน เฮ้ย เราไม่ได้บอกว่าเราจะมาโตนี่ เราจะมาฟาร์ม ฉะนั้นอย่างแรก ไปนี่ อันนี้กันก่อน อันนี้เราไม่เอามันนาน เราไปตรงนู้น ชุบ อย่าบอก <sighs> Stamina จะหมดให้เราทำไง แต่แถวนี้คนเยอะ ให้เรากดร่อน stamina มันก็จะค่อยๆรีมาให้ มา อันนี้เป็น quest ใต้น้ำใช่ไหม นี่ quest ใต้น้ำปะ ใช่แล้วแหละ นั่นไงเราขึ้นมา บิน โอเค ร่อนต่อไป แต่บอกก่อนนะ การร่อนมันต้องใช้แรงนิดหน่อย โอเค พอเรามีแรงในการร่อนแล้วก็ไปได้ชิวๆ เหมือนที่เกาะไอ้ desert หรือว่าทะเลทรายคนจะเยอะ ไปทะเลทรายกันไหม เราก็ไป ทำไมทะเลทรายสีม่วง What เฮ้ยมีตัวอยู่ตรงนั้นด้วย นี่มันขึ้นมา อ่ะ เราต้องบินไปตามแรงลมนะ มันจะได้ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไวขึ้น มันไม่ใช่ desert ดิเขาเริ่ม mesa บินเพลิน บินเพลินจริงๆ เดี๋ยวนะ มีตัวทำ quest อยู่ quest จับคู่เป็นกระเรียก มาครับเราก็ มันปีนได้ไม่ใช่เหรอไอตัวนี้ อ่ะ มองไว้นะ ไหล นี่เข้าไป โอเค สึนามิ เร็วเร็วเร็ว อันนี้ อันนี้ นี่ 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 เอ้ย โอเค เราได้บัฟตัวเร็วมา ต่อไปก็จะเดินทางขึ้นเหนือไปสโนว์ดีกว่า ปิดติดไนตรัสครับ แล้วก็ร่อน โอเค บินไปตามแรงลม บินไปแรงลมอ่ะ แรงลม แรงลมอ่ะ ไม่ง้อก็ได้ จะไปที่หิมะ เอ้ย แดนหิมะ เขาก็ทำได้แปลกนะ จากทะเลทรายมาเป็นหิมะแทนที่จะเป็นป่าก่อน มีตัวด้วย เอ๊ะ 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 เอา จากที่เห็นตัวตะกี้นี้ไม่ควรไปยุ่ง เหมือนเขาจะออกด้วย ชึบ หลบมาตรงนี้ เราย้อนกลับมาที่ทะเลทรายนี่หว่า ไม่มีอะไร บินลอดหินไป เราจะลอดน้ำไป นี่จังหวะนี้แหละ ที่เราต้องกด speed กดร่อน กดหยุด speed เราก็จะไปต่อได้ โอเค แหม T-pose เลยไหมล่ะ มังกรตู หยุด T-pose มาตรงนี้ วิ่งไปที่เขตหิมะครับ อุ้ย เลยอีกแล้ว เดี๋ยวนะ สัตว์น้ำด้วย แคนริวหรือเปล่า แคนริวหรือเปล่า มัน cooldown อยู่อะ 2 นาที ทำ quest พื้นที่แล้วกัน คน อ๋อ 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 ตัวจิ๋วเราชิว ขอน้ำ ไม่ใช่จิ๋วดิ เตรียมตัว ระวัง จู่โจม กัดไม่โดน กัดไม่โดน เฮ้ย ทำไมเขาได้บัฟคุกโคนเฉยเลย ทำไมกัดไม่โดนนะ นี่ไงโดนละ ไป หนีไป ชิวชิว นี่มันพื้นที่ของเขา ไป เรายังพ่นพิษไม่ได้ ไอ้พ่นกรดไม่ได้นะ มาปะล่ะ มาปะล่ะ ไป ชิวๆ เขาก็เล่า แต่คนตะเกียบนี้เขาก็ไล่เราเหมือนกันเลย นี่ยังอยู่อีก แถวนี้มีอาหารไหม ที่ไม่ใช่ตรงนั้นนู่น ไปทำ quest ไป ตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อ ร่อนครับ ดิ่งครับ หยุดบินครับ ปุ๊บนี่ลงมา เอ้า มันอยู่นอกเขตนี่ ถ้าเกิดมันอยู่นอกเขตแบบนี้แล้วเราต้องการทำ quest เราก็ทำแบบนี้ หยิบมาแล้วก็ กิน ยำ อีกนิดเดียว Attack player 5 hit อีกแค่ 2 ทีเองอะ แล้วก็ 2 ที ตัวนี้แล้วกัน ทีนึง โอเค thank you ผมหยุดกัดละ เขาคงรู้มั้งว่าเรามาทำ quest เพราะเราก็ไม่ได้กัดแรง 5 โอเค อะไรอะไร เฮ้ เนื้อมาวางไว้ นี่เป็นเนื้อนั่น เขาเป็นสัตว์กินพืชนะ เขาไม่กินเนื้ออยู่แล้ว เฮ้ย กินทำไมอะ ต่อไปคุกโคน เขาอยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็มี ทำ quest ก่อน เขามากัดเรา ไม่กัดหรอก เขาสู้เราไม่ได้ กัดอีกที อีกที อีกทีเดียว กัดมัน กัดมัน กัดมันสิ โอ้ เป็นคนดี เลือดไม่มีเหลือแค่นิดเดียว ตามล่า ตามล่า drop กัดไม่โดน เขาไม่ได้ติด breed ด้วย ไปไหนแล้วอะ อยู่นี่ อยู่นี่ Teleport น่าจะเป็น teleport ใต้น้ำ เอาสัตว์น้ำ โอ้โอ้โอ้โต โตเฉยเลย ใช่เวลาโตไหมเนี่ย เขาจมน้ำเปล่าวะ ตัวอะไร อ๋อ ตัวนี้ เรียบร้อย เฮ้ย อยากกิน อุ้ย เกือบหยิบซากมาแล้วก็ไปที่อื่น ต่อไปแกรอน หวานเจี๊ยบ ลงที่โคลน จุดนี้เป็นแค่การคลุกโคลนครับ drop ตัว ต้องลองจริง มีเนื้อเน่าอยู่ข้างหน้า เอา นี่ไม่ใช่จุดนี้นี่ โจมตี player เหรอ ไป ไปกันต่อ โจมตี player เราก็ต้องหา player มีเนื้ออีกแล้ว drop ทิ้งได้ มันมีเนื้อ เห็นไหมครับ เฮ้ย เรามีไฟแล้วด้วย แล้วก็โจมตี player ง่ายแล้ว ก็ไปตรงนี้ เฮ้ย นั่น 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 คน คนเหล็กจ้า คนเหล็กจ้า ตัวอะไรเอ่ย ขอดูหน่อย เคนริว ระวังเขาคาบ เอ้า ออกเกมเฉย มาตรงนี้ต่อ พ่นไฟหนึ่ง พ่นไฟ เฮ้ย เฮ้ย คาบเขาคาบ ดีนะ ตอนเขากดคาบเขาไม่กัด <laughs> ภารกิจเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ตัวนี้บินได้นะ ไอตัวอีกจำชื่อไม่ได้ นอน เขาจะติด ไปจุดอื่นครับ บิน ต่อไปก็จะเป็นจุดเดิมเลย หยุดก่อน โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว มา จุดนี้ไม่มีใครเลยอะ ซากนี้เราหยิบไปได้ใช่ไหม ไม่มีได้ไง จะไม่มีได้ไง มันจะไม่มีได้ไง ร้อยภารกิจเสร็จสมบูรณ์ โอเค thank you ขอบคุณที่แวะมา ภารกิจอะไร ภารกิจอันนี้รับมา อะไร ฮ่าฮ่าขึ้นก่อนเลย มาปะล่ะ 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 เลือดเรามันคนละระดับกันจะปล่อยไปก่อนนะ นอนดีกว่า นอนชิลๆ เขาติด ไม่ถึง ไม่ถึง <laughs> เธอคิดว่าเขาจะหนีเราพ้นเหรอ เราติดแค่บรีด เขาติดทั้ง <laughs> กัดเรียบร้อย ซากพืชด้วย <laughs> นอนครับ ตอนนี้คิวไปสองคิว ชิวๆเลย ไป ไป หยิบไม่ได้ หยิบซาก โอ้โห ซากระดับ 3นี่หว่า ได้บัฟอะไรวะ ไม่ได้ โอเค ไป หยิบชิ้นส่วนมา ได้ 10 เราจะบินไปที่ Flower Cove เอ้ย ไม่ใช่ Flower Cove ดิ สิ่งประดิษฐ์อากาศได้ไหมละ นี่เจอสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ จะไปเกาะข้างๆ volcano นะ เกาะนี้มีชื่อว่าเกาะไอ้เกาะร็อกเปล่าวะ เออ ร็อกอะไรสักอย่างอะ หยุดก่อน มันเป็นเกาะอะไรวะ ไม่รู้ หยุด อาหารนี่ว่า เราอีกสัก 11 วิ เวลาเรากินเราจะได้บัฟไปด้วย เจอตัวอีกแล้วตัวอะไรอะ เอลได้เลยไหมยังก่อนแล้วกัน ตัวอะไรอะ ตัวอะไรกัน หาเรื่องไปทั่ว เฮ้ยตัวอะไรตัวใต้น้ำเหรอ ตีไม่ถึงตีไม่ถึง drop ตัวลงมาครับ ตัวอะไรโดนปะ ไม่โดนฮะ แต่ตัวนี้โดน อร่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละนะ ต้องการ Regen Stamina ไหม เราต้องการครับ Regen Stamina ถ้าอยากได้ buff Regen Stamina เราต้องกินโครง ซี่โครง นี่ได้มาแล้ว buff Regen Stamina เราก็จะ ตัวอะไรบินไว้กัน ตัวอะไร มันจะเป็นสัตว์เดินช้าๆเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่อะ ตัวใหญ่แค่ไหนกันเชียว ตัวใหญ่แค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวนะ เฮ้ยล่องหนเนี่ย อุ้ยตัว เขาล่องหนน่ะ มัน เป็นตัวนี้นี่หว่า โอเคไม่เป็นไร ถือว่าโตละ โอเค มา restart ไปก่อน ขอดูอะไรสักนิดหน่อย ช่อง mushroom กระเป๋า ทีอันนี้ tier 5ตัวที่3แล้ว ที่ผมก็ได้ tier 5มาอีกตัวแล้วนะ ก็คนมันเก่งอะ เนี่ยได้ tier 5มาตั้ง3ตัว นี่เคนริว ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ แต่เป็นสัตว์กินพืชอันนี้สัตว์กินน้ำสัตว์กินบกน้ำปีนได้ด้วยนะตัวนี้128เหรอ ร้านค้า128เราสุ่มแล้วใช่ไหมสุ่มอันนี้แล้วกัน ถ้าเกิด128 85 40กว่าโอ้ไม่ถึง อันนี้2 30เราจะสุ่มผู้สองดีไหม ไม่รู้ อยากได้ Bully Raptor เพราะในตู้นั้นผมได้หมดทุกตัวแล้วยกเว้น Bully Raptor ตัวนี้ได้แล้วอะไม่เป็นไร กิจกรรมมาเรามา เรายังเหลืออีกนะ มาครับผม เราจะมาโทเค็นสุ่มทำทอดทำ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 ไมมันขึ้นมากันนะทำทำทำตัวอะไรคอโทคอโทคอโทตัวใหม่ว่ะคอโทหน้าตาของเขายังไม่โหลดครับ เฮ้ย เหมือนเป็นสัตว์ในอีเวนต์ไอ้นี่ปะอีเวนต์candy ปะเอ้ยอีเวนต์วาเลนไทน์อ่ะ มันจะเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์แต่ไม่ใช่ tier 5แน่ๆ tier 3ป่าวะไม่ใช่ tier 2ก็ไม่ใช่ tier 1อ่ะก็ใช่ เป็นสัตว์กินพืช เป็นสัตว์บกครับอ๋อน่ารักขนาดเล็ก ว้าวตัวนี้ buff เหรอ ตัวนี้โดน buff สั่งเขาด้วยแสงผมจะทำเคนริวเนาะซีรีส์เคนริว ตามหลักการแล้วเคนริวตัวไหนอะตัวนี้ใช่นี่ตัวนี้เกือบจะโตเต็มที่แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างตัวใหม่แล้วก็ไปเล่น นี่ตัวนี้แต่งสีคล้ายๆลูกก็อดซิลล่ามาเนาะโอเค เดี๋ยวดูอีเวนต์นี้ก่อน อีเวนต์นี้ก็จะมีพวกนี้ อยากได้เนี่ย800แล้วก็อย่างสุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิป แต้มเวลา ยังไม่ถึง600 <sighs> มันยังไม่ถึง600จะเกือบมันยังไม่ถึงใจเธอดิอ้าวเราก็จะซื้อ skin อะไรเนี่ยชูกฟิตโอเคครับ แค่นี้แหละครับ